สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมโหลดเพลงนะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายนะครับ โปรแกรมนี้นะครับนี่เดี๋ยวกดให้เข้าไปดูนะครับ Y ที่3นะครับ โหลดใน Play Store นะ นี่นะครับ ให้เขียนชื่อเพลงมานะครับ เดี๋ยวผมอันนี้นะครับชื่อเพลงนะครับ แล้วกดค้นหามันจะดาวน์โหลดให้ขึ้นมาเลยนะครับจะเอาเพลงแบบไหนเอาเพลงใหม่ล่าสุดเลยไหมนะครับ นี่มันก็ขึ้นมาให้แบบนี้นะครับเฮ้ยมันเข้าไปไหนนะครับเมื่อพอมันค้นหาเสร็จมันเป็นแบบนี้นะครับ หาดาวน์โหลดกันได้ตาม Play Store นะครับ บางคนอาจจะหาไม่เจอนะ ถ้าใครจะดาวน์โหลดก็กดเข้าไปที่เพลงนะครับ หน้าเพลง มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ มันจะมีตัวดาวน์โหลด2ตัวนะครับ ให้กดอันแรกนะครับตัวอันนี้เล่นนะครับ นี่นะครับที่ผมโหลด ก็ใครอยากดาวน์โหลดก็ไปหาโหลดตาม Play Store นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอก็โหลดโปรแกรมอื่นเอานะครับ ก็วันนี้ผมมาแนะนำโปรแกรมแค่นี้ ก็วันนี้ก็ไม่มีมาก ก็วันนี้ขอจากลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ